สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 7 แล้วครับผม วันนี้จะมาเปิดอีก 2 กล่องนะครับ ก็ เป็นพระของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ ทั้ง 2 กล่องเลย ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมขอเปิดเลยแล้วกัน เดี๋ยวนะ อันนี้มาจากคุณนิพาพรนิยมพระใหม่ เพจ ถ้าผมพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผม ก็อุดหนุนเขามาหลายกล่องแล้วล่ะของคุณนิพาพรนี่ อันนี้ ไหนดูซิเป็นพระอะไร ไหนโอ้ มาสององค์ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยว ตัดไม่ขาด มาแล้ว อ๋อเป็นพระ เป็นพระ ผง เดี๋ยวก่อน เป็นพระผงนะครับ อันนี้เป็นพระผงลุ้นเนื้อ รวยล้านล้านนะครับ รวยล้านล้าน อันนี้น่าจะเป็นของแถมมาดูอันนี้กว่า รายการนี้เลย รวยรุ่งเรืองมาแล้ว รวยรุ่งเรือง อันนี้ ก็เหรียญนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า มัน เรียกว่าไง มีสอง รุ่นนี้เนี่ยจะพูดยังไงดี หนึ่งรุ่น เหรียญมีสองแบบประมาณนี้ไหมใช่ น่าจะประมาณนี้ ผมก็อธิบายไม่ค่อยจะถูกเหมือนกันดูซิ ว่าผมได้ อึ๊บ อ๋อ อ๋อ อู้ เดี๋ยวนะ ผมขอคิดก่อนว่าผม อันนี้เนื้ออะไร เดี๋ยวผมขอนึกก่อนนะ เนื้อเงินไหม ใช่ นึกออกแล้ว ใช่ไหม เนื้อเงินไหม ของนี้พอ เนื้อเงินอันนี้ผมเป็นเนื้อเงิน รวยรุ่งเรือง รุ่นรวยรุ่งเรืองนะครับ ของคุณ นิพาพรผมไปปิดมา เป็น เนื้อเงินข้างหลัง เห็นข้างหลังไหมเอ่ย ข้างหลังเป็นงานหน้ากากเนาะครับ เนื้อเงิน ลงยาเขียว ดูซิว่ามีต่อโค้ดอะไร โค้ดอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ ขอดูโค้ดหน่อยนะ โค้ดอยู่ไหนเอ่ย โค้ด โอ้โห จมเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เลขโค้ด น่าจะเป็น165ไหม เดี๋ยวขอดู ชัดๆก่อน ใช่ โอเค ตรงเลขโค้ด1 2เห็นไหม125มีตอกงองู เหรียญเงิน เนื้อเงิน ลงยาสีเขียวฮะ เข้มขังกันเลยทีเดียวนะ มี ออกมาลงยาล้นๆบ้างเนาะแต่ไม่เป็นไรสีสวยสีเขียว นี่ ลงยาสีเขียวเลย ลงยาเขียวพื้นหลังคุยพื้นด้วยใช่ไหมคุยพื้น ลงยาเขียวลงยาจีวร เหรียญเนื้อเงิน รุ่นรวยรุ่งเรือง สวยครับ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้ผม ปิดมา เขาเรียกว่าไงสองจะเรียกว่าสองเจ้าไหม สองเจ้า อันนี้ก็จะน่าจะเป็นเหรียญรวยรุ่งเรืองเหมือนกันเพราะมาพร้อมกันผมก็สั่งวันเดียวแต่คนละเรียกว่าคนละเพจกัน นะ มีของแถมด้วย นี่ อีกหนึ่งเหรียญครับ รวยรุ่งเรืองแล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรพญาไก่ อันนี้น่าจะเป็น รายการแถมนะรายการนี้พี่เขาแถมมาให้ผมเพราะว่าอันนี้ผมไปเล่นเกมมาเหมือนกับเกมแรกที่ผมเล่นเนี่ยมันไม่ได้เขาก็เลยเป็นรางวัลปลอบใจผมมาก็เลยให้เป็นพญาไก่ แต่ยังไม่ได้แกะทรงแกะซีนนะแต่เดี๋ยว ผมจะลองเปิดดูตรงนี้ว่าผมจะได้พญาไก่ไหน เหรียญรวยรุ่งเรืองเหมือนกันเนาะ ดูฟับ ก็หลุด เหรียญนี้นี่ เป็นเหรียญนาคปกนะครับ เนื้อทองแดง เลข99เนื้อทองแดง เลขโค้ด เหรียญนี้ เลขโค้ด เลขโค้ด66เป็นรวยรุ่งเรืองเหมือนกัน รุ่นรวยรุ่งเรืองเหมือนกัน นครสวรรค์เลขโค้ด66ผมก็ ไม่ถนัดกับ รายการนี้เท่าไหร่เนาะ ผมก็ตอนแรกผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ สรุปแล้วรวยรุ่งเรืองเนี่ยเหรียญมันเป็นเหรียญไหนกันแน่ก็คุยกับพี่ที่ทำงานพี่ตอนแรกพี่เขาเข้าใจว่า เหรียญรวยรุ่งเรืองเนี่ยกับ ที่เป็นรูปเรียกว่าทรงชมพู่เนี่ย กับไอเหรียญที่เป็นนาคปก เนี่ย มันเป็นคนละรุ่นกัน ผมก็เข้าตอนแรกผมก็เข้าใจอย่างนั้นแต่จริงๆแล้ว เขาบอกว่าที่ไปพี่ที่ไปเล่นเกมมาเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่า ทำออกมา2พิมพ์เนาะ นี่ผมก็ได้มาอย่างละพิมพ์ อันนี้เป็น นาคปก ลงยาพื้น สีม่วงโอ้สวย สวยนะเนี่ย ชักจะอยากได้อีกสักเหรียญละ อยากเห็นลงยาสีฟ้ากับลงยาซาตินจังเลยเป็นยังไง สวย สวยมากเลยเหรียญนี้ เลขโค้ดก็ถือว่า ดีอยู่นะครับเลขโค้ด66แล้วถือว่าไม่น่าเกลียดละ ส่วนนี้ signature เนื้อเงินลงยาพื้นเขียว ของคุณนิพาพร ตอนแรกผมจะไปปิด ลงยาแดง พื้นหลังน้ำเงินปิดไม่ทัน เลยปิด อันนี้มาเป็นลงยาสีเขียว งานหน้ากากด้านหลังเนาะ เอามา แกะลุ้นกันดีกว่าครับ ยังเหลือรายการลุ้นของแถมอีกหนึ่งรายการ โอ้นี่เป็น รายการประมาณกลางๆปีเลยนะเนี่ย เป็น รวย ล้นฟ้าใช่ไหม รวยลับ รวยล้นฟ้าพญาไก่ รุ่นนี้ ผมมีแล้วหลายเหรียญละ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้านิ้วเดี๋ยวแกะซีลก่อน ดูซิว่าจะได้ของแถมเนื้ออะไรโอ้ถ้าของแถมออกมาแล้วเป็นเนื้อเงินนะ โอ้ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยเหรียญมันค่อนข้างหนักอ่ะ เดี๋ยวขอดูซิรายการนี้ อึ๊บ เป็นรายการอะไร โอ้ โอ้ ป๊าบโอ้ เป็นรายการ ทองทิพย์ นะเป็นเนื้อทองทิพย์ ลงยาพื้นเขียวนะครับลงยาจีวรขอบขาว เป็นเนื้อทองทิพย์ โอ้ไม่ signature รุ่นนี้จะมีลงยาด้านหลังด้วยนะแต่จะเป็นน่าจะเป็นเนื้อทองแดงจะลงยาด้านหลัง มาดูเลขโค้ดกันเหรียญนี้ ดูซิเลขโค้ดโอ้120ถือเรียงสลับเนาะ012เกือบสลับแล้ว เกือบเรียงแล้วแต่เป็นเรียงสลับเนาะ พญาไก่ รุ่นรวยล้นฟ้าพญาไก่ รุ่นนี้ก็เรียกว่า สวยเป็นรุ่นที่สวยอีกรุ่นหนึ่งเนาะ รุ่นนี้ผมมีเป็นเนื้อเงิน รุ่นนี้ผมมีเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวผมเอามาให้ดู น่าจะเป็นกล่องนี้ไหม เดี๋ยวก่อนนะแงะออกมาก่อน ฟึบ ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนนี่ไง รวยลุ้นฟ้าพญาไก่เนื้อเงิน นี่ เห็นไหม อันนี้ไปเปิดลุ้นมาเนื้อเงินนะครับ เป็นงานหน้ากาก เป็นงานหน้ากาก เนื้อเงินหน้ากากทอง รวยลุ้นฟ้าพญาไก่ เนื้อเงิน เลขโค้ด104นี่ ไง สวยเลยทีเดียว ผู้จัดสร้างเดียวกับผมไม่แน่ใจนะ ผู้จัดสร้างเดียวกันกับ มงคล168หรือเปล่าเหรียญเสมาหลวงพ่อพัดมงคล168ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นผู้จัดสร้างเดียวกัน เหรียญรุ่นนี้ออกมาเรียกว่า ยังไงตอนออกมานี่ออกมาหลายแบบมากเลยมีทั้งเป็นแบบ น้ำเลิกออกรุ่นน้ำเลิกมาก่อนแล้วก็มาออกเป็น เหรียญแจกเหรียญแจกก็มาเหรียญลุ้นอีก นี่เห็นไหมอันนี้ นี่อันนี้จะเป็นเนื้ออาปาก้า เนื้ออาปาก้าตอกคำว่าน้ำเลิกมีตอกน้ำเลิกอีก โอ้เหรียญรุ่นพญาไก่เนี่ยสุดยอดละเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีตอกน้ำเลิกอีก เหรียญน้ำเลิกก็จะแพงหน่อย เลขโค้ดเหรียญนี้ก็550ตอกน้ำเลิกมีตอกน้ำเลิก นี่ดู พญาไก่ เนื้ออาปาก้าตอกโค้ดดู หน้าหลวงพ่อดู เหรียญมีชีวิตเนาะ ดู เห็น ไหมอันนี้อาปาก้า เป็นเหรียญอาปาก้าลงยาขาวขอบ ลงยาน้ำม่วงลงยาม่วงขอบขาวเนาะอันนี้ก็เป็นของสะสมของผมเป็นชุดน้ำเลิกอันนี้เป็นชุดน้ำเลิก กล่องก็จะไม่เหมือนกัน กล่องลุ้นกล่องอะไรก็จะไม่เหมือนกันเนาะครับผู้จัดสร้าง อันนี้ผมก็คงไม่แกะคงจะเก็บไว้นี่แหละก็เป็นเนื้อผงผมเดี๋ยวเอาไว้แจก แล้วกัน วันนี้ครับ 3เรียกว่ายังไง3รายการวันนี้เบาๆช่วงนี้ก็เบาๆไปก่อนพิษโควิดยังไม่หายนะครับก็ขอบคุณนะครับคนที่ผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะโควิดอย่าได้มาก้ำกายนะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอไปก่อนครับสวัสดีครับ